คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์สรานรมเรดิโอวิทยุการทูตเพื่อประชาชนเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการทรายจรดฟ้าซาฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากกรมเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลาง และแอฟริกาค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนางสาวธนัญญาปัญญสินนักการทูตปฏิบัติการค่ะ และ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัติภาโตสุวรรณค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงานจากกองแอฟริกากรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะ
ค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะคะว่ากาแฟเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่เป็นสากล คนทั่วโลกเนี่ยดื่มกาแฟโดยเฉพาะในตอนเช้าเพื่อให้มีกำลังนะคะ แล้วก็มี energy ในทุกๆเช้า แต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็มีเอกลักษณ์ ซึ่งมันจะสะท้อนชีวิตที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศด้วยนะคะ โดยเฉพาะในปัจจุบันการดื่มกาแฟเนี่ยเป็นกิจวัตรประจำวันสำหรับการดื่มแล้วบางคนก็ถึงขั้นขาดไม่ได้เลย ถ้าไม่ดื่มเนี่ยก็จะไม่มีแรงเนาะ ดังนั้นการเลือกกาแฟแก้วโปรดมาดื่มสักแก้วก็คงเป็นเรื่องที่จะทำให้มีความสุขของวันเลย ถ้าเราได้ดื่มกาแฟดีๆ แต่ทุกท่านทราบหรือไม่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยวัฒนธรรมการดื่มกาแฟมีความแตกต่างกัน และแต่ละทวีปก็แตกต่างกันด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงวัฒนธรรมการดื่มกาแฟของทวีปแอฟริกากันค่ะ
โดยอันดับแรกนะคะ ถ้าพูดถึงกาแฟแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะนึกถึงกาแฟจากประเทศเอธิโอเปียค่ะ แล้วก็ซึ่งเอธิโอเปียเนี่ยเป็นประเทศที่ถูกขนานนามว่าเป็นต้นกำเนิดของกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านั่นเองค่ะ ในประเทศเอธิโอเปียเนี่ยเป็นประเทศที่โด่งดังในด้านอุตสาหกรรมกาแฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกาแฟแบบ specialty ที่นับเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายที่ร้านกาแฟทั่วโลกจะต้องมีค่ะ อีกทั้งยังเป็นต้นกำเนิดถึงเรื่องราววัฒนธรรมการปลูกกาแฟ การดื่มกาแฟในเอธิโอเปียอีกด้วย โดยเมล็ดพันธุ์กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยค่ะ จะมีรสชาติที่ซับซ้อน มี ความคมชัดหลากมิติ แล้วก็สามารถมีรสชาติที่นุ่มนวลขมออกหวานหรือว่าขมออกเปรี้ยวได้ค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะให้ความรู้สึกคล้ายผลไม้หรือว่าเบอร์รี่ประมาณนั้นค่ะ กาแฟอาราบิก้านะคะเกิดขึ้นครั้งแรกที่จังหวัดคาฟาที่มีลักษณะเป็นที่ราบสูงตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเอธิโอเปียค่ะ ซึ่งมีภูมิภาคที่เหมาะสมในการปลูกกาแฟสายพันธุ์นี้นะคะก็คืออาราบิก้านั่นเอง เนื่องจากกาแฟสายพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะเป็นกาแฟที่บอบบางค่ะ จะต้องปลูกในพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 800 เมตรขึ้นไปค่ะ
ค่ะ
และต้อง
ซึ่งจังหวัดคาฟานะคะ ตัวสะกดของมันก็คือ K A แล้วก็ double F แล้วก็ A เนาะ
ใช่
ซึ่งหลาย ๆ ที่เนี่ยก็จะมองว่าแบบเป็นรากศัพท์ของคำว่า coffee กาแฟ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในฐานะที่เอธิโอเปียเนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากับกาแฟนะคะ จึงทำให้เกิดการค้นพบแล้วก็พัฒนากาแฟสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ โดยปัจจุบันเอธิโอเปียได้มีกาแฟมากกว่า 1,000 สายพันธุ์ หรือว่าเรียกรวมๆกันว่า heirloom ค่ะ ซึ่งมีความหมายถึงพืชพื้นถิ่น เป็นคำเรียกโดยรวมไม่ได้เจาะจงถึงสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งค่ะ ปกติแล้วการเรียกชื่อสายพันธุ์กาแฟแบบสากลจะเรียกตามถิ่นกำเนิดค่ะ อย่างเช่นกาแฟที่มาจากจังหวัดชิดาโมก็จะเรียกว่าเอธิโอเปียชิดาโมนั่นเองค่ะ แล้วก็เอธิโอเปียเนี่ยมีกาแฟที่เด่นๆประมาณ 3 สายพันธุ์นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง แล้วก็คอกาแฟหลายคนอาจจะรู้จักแล้วก็เคยได้ยินกันเป็นอย่างดีค่ะ อันดับแรกก็คือเอธิโอเปียฮาราค่ะ จากเมืองฮารานั่นเอง ที่เป็นหนึ่งในพื้นที่ปลูกกาแฟเก่าแก่ที่สุดที่ยังมีการเก็บเกี่ยวกันอยู่นะคะ มีลักษณะเด่นเรื่องรสชาติแบบผลไม้ คล้ายไวน์โทนออกบลูเบอร์รี่และแบล็คเบอร์รี่ มีความเปรี้ยวบางๆ กลิ่นกาแฟจะมีความเผ็ดหอมเครื่องเทศ เบอร์รี่ดิน แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ ในท้องถิ่นนี้ยังนำเปลือกกาแฟไปทำชาดื่มกันอีกด้วยนะคะ โดยชาประเภทนี้จะเรียกว่า ฮาเชอร์คาวาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเอธิโอเปียชิดาโม จากเมืองชิดาโมนั่นเองค่ะ จะอยู่โซนตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ โดยเชื่อกันว่าบริเวณนี้คือบริเวณต้นกำเนิดของกาแฟอาราบิก้านั่นเองค่ะ ลักษณะเด่นก็คือจะมีกลิ่นกาแฟโทนดอกไม้ เจือกลิ่น woody เล็กน้อย รสชาติจะออกโทน citrus อ้อย แล้วก็เบอร์รี่ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือเอธิโอเปียเยอร์กาเชฟค่ะ จากเมืองเยอร์กาเชฟนั่นเอง โดยเทคนิคทางกาแฟประเภทนี้นะคะ จะมีชื่อเสียงแล้วก็คุณภาพที่มีลักษณะเด่นเป็นของตัวเองค่ะ จะมี ความซับซ้อนของกลิ่นดอกไม้ แล้วก็ผลไม้ในกลุ่ม citrus บางครั้งอาจมีกลิ่นของมะพร้าวคั่วแฝงด้วย แล้วก็จะถูกเป็นจัดเป็น strictly high grow หรือว่า ต้นกาแฟที่เติบโตได้ช้าค่ะ เนื่องจากระดับความสูงที่ต้องปลูกเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับที่ 1,700 ถึง 2,200 เมตร จากระดับน้ำทะเลนั้นขึ้นไปนั่นเองค่ะ โดยถือว่าสูงสุดในบรรดาพื้นที่ปลูกกาแฟทางตอนใต้ของเอธิโอเปียเลย ซึ่งข้อดีก็คือจะช่วยให้ต้นกาแฟส่งสารอาหารไปหล่อเลี้ยงผลกาแฟได้นานขึ้น ทำให้กาแฟชนิดนี้มีรสชาติที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะและกาแฟนะคะนับเป็นหัวใจสำคัญของวัฒนธรรมเอธิโอเปียเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่ากาแฟเนี่ยเป็นเรื่องของงานการสร้างรายได้แล้วก็ความชอบนะคะ เมล็ดกาแฟจึงเป็นพืชผลทางเศรษฐกิจแล้วก็ เป็นพืชผลที่สำคัญทางวัฒนธรรมจนไม่สามารถแยกออกจากชาวเอธิโอเปียได้เลยค่ะซึ่งชาวเอธิโอเปียนะคะก็จะมีคำพูดประโยคนึงว่าบูนาดาโบนาวนะคะหรือแปลว่ากาแฟเปรียบเสมือนขนมปังขนมปังเนี่ยก็เป็นอาหารมื้อสำคัญมื้อหลักของชาวเอธิโอเปียนะคะเขาเปรียบเทียบกาแฟว่าเป็นอาหารมื้อสำคัญอย่างนั้นเลยค่ะ และชาวเอธิโอเปียนะคะก็มีวิธีการดื่มกาแฟแบบดั้งเดิมที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์มากมายค่ะ มีรากฐานมาจากประเพณีโบราณในการต้อนรับแขกผู้มาเยือนนะคะ เรียกว่าเจเบนาบูนาค่ะ ซึ่งเป็นพิธีดั้งเดิมที่สืบทอดกันมายาวนานนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นกาแฟเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของชีวิต แล้วก็เป็นเครื่องวัดระดับทางสังคมในวัฒนธรรมด้วยค่ะ โดยเฉพาะครอบครัวที่มีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะคะ จะมีการทำพิธีที่ชื่อว่าเจเบนาบูนาเนี่ยอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อวัน และใช้ระยะเวลาในการทำพิธีแต่ละครั้งเนี่ยนานถึง 1-2 ชั่วโมงเลยค่ะ และการเชิญแขกต่างๆเข้ามาร่วมพิธีนะคะ เป็นเครื่องหมายของมิตรภาพ ความเคารพ เป็นการต้อนรับแขกผู้มาเยือนตามสไตล์เอธิโอเปียแท้ๆเลยค่ะ ค่ะ และเอกลักษณ์ของพิธีกรรมนี้นะคะ จะดำเนินการโดยผู้หญิงค่ะ ก่อนเริ่มพิธีเนี่ยจะมีการนำหญ้าและดอกไม้ปูบริเวณพื้นและโต๊ะนะคะ และจุดเครื่องหอมใส่กำยานหรือไม้จันทน์เพื่อสร้างกลิ่นหอม จากนั้นจะเริ่มการคั่วเมล็ดกาแฟ ผู้ดำเนินพิธีจะทำการล้างเมล็ดกาแฟดิบ แล้วก็หยิบมาประมาณหยิบมือนึงนะคะ ล้างให้สะอาดและนำไปคั่วบนกระทะเตาถ่านค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอม แล้วคั่วจนเมล็ดกาแฟเนี่ยมีสีดำแล้วก็เริ่มมีน้ำมันออกมา จากนั้นจะนำเมล็ดกาแฟไปแผ่ให้เย็นนะคะ แผ่ออกจากกันให้เย็นในตะแกรง แล้วจะทำให้กาแฟเนี่ยมีกลิ่นหอม หลังจากนั้นเนี่ยก็จะผสมกับกลิ่นของธูปซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพิธีกรรมนี้ค่ะ และหลังจากนั้นอีกก็จะนำเมล็ดกาแฟที่เย็นแล้วนะคะ ไปบดให้ละเอียดด้วยสากและครก คล้ายๆวัฒนธรรมไทยเลยเนาะแต่ของเราจะเป็นสไตล์แบบตำน้ำพริกตำอะไรประมาณนี้อันนี้เขาตำกาแฟกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเทผงกาแฟบดลงไปในเจเบน่าหรือหม้อต้มดินเผาแบบพิเศษที่มีทรงเป็นทรงสูงนะคะ แล้วก็ปากแคบ แล้วก็เติมน้ำร้อนลงในหม้อ และพิธีสุดท้ายก็คือนำไปต้มบนเตาถ่านที่ร้อนอีกครั้งค่ะ เพื่อแบบรอเสิร์ฟ และในการเสิร์ฟนะคะก็จะมีแก้วใบเล็กๆคล้ายแก้วชาแบบไม่มีหูจับนะคะ โดยแก้วเหล่านี้เนี่ยจะถูกวางเรียงกัน ผู้ดำเนินพิธีจะรินกาแฟแบบรวดเดียวก็คือรินพร้อมๆกันทุกแก้วนะคะ โดยเทคนิคนี้เนี่ยจะป้องกันไม่ให้กากกาแฟหล่นลงไปในแก้วค่ะ ก็คือเทบนๆรอบเดียวทั้งหมดเลย และแขก ผู้ที่มาเยือนนะคะ หรือ แขกที่เขาเชิญมาเนี่ยก็สามารถเติมน้ำตาลลงไปได้ตามความชอบอีกด้วยค่ะ หลังจากดื่มกาแฟรอบแรกแล้วก็จะมีการดื่มกาแฟรอบที่2ซึ่งการดื่มรอบที่2เนี่ยก็จะเติมน้ำเข้าไปแล้วก็นำมาต้มต่อนะคะ รวมทั้งหมดเสิร์ฟ3ครั้งเป็น3เสิร์ฟเนาะ แล้วแก้วแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า Arbol ARBOL นะคะ เป็นกาแฟที่มีรสชาติขม เพราะว่ามันอยู่ต้นๆเนาะก็จะเป็นรสชาติแบบแรกที่สุดเลย แล้วพอหลังจากที่ต้มไปแล้วเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นอ่อนลงหรือน้อยลงนะคะ ซึ่งแก้วที่2เนี่ยเราจะเรียกว่าโทนา และแก้วสุดท้ายนะคะ ก็จะเรียกว่าเบเรกาค่ะ ซึ่งถือเป็นแก้วสำคัญที่สุดเพราะหมายถึงคำอวยพรนะคะ ซึ่งพิธีเนี่ยอย่างที่กล่าวไปเลยก็คือใช้เวลานานถึง 1-2 ชั่วโมงค่ะ ในระหว่างทำพิธีกรรมเนี่ย แขกแล้วก็เจ้าบ้านนะคะก็จะ สามารถพูดหรือสนทนากันในเรื่องราวต่างๆได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น พิธีกรรมที่ดีนะคะในการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างเจ้าบ้านกับแขกที่มาเยือน นอกจากกาแฟนะคะก็อาจจะมีการเสิร์ฟขนมเล็กๆน้อยๆ เช่นมีการ เอาถั่วหรือป๊อปคอร์นมาวางด้วยนะคะ เพื่อทานควบคู่ไปกับกาแฟค่ะ ค่ะ หรือนอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการเสิร์ฟสมุนไพรท้องถิ่นนะคะ เพื่อให้เอาไปผสมกับกาแฟ ให้กาแฟเนี่ยมีรสชาติที่มีกลิ่นสมุนไพรแล้วก็มีรสชาติที่แตกต่างออกไปบ้างค่ะ หรือบางที่เนี่ยก็อาจจะเติมเกลือแล้วก็เนยลงไปแทนน้ำตาลนะคะ ถ้าอยากได้รสชาติที่เข้มข้นแล้วก็มีความหอมมันของเนยค่ะ สำหรับชาวเอธิโอเปียแล้วนะคะ กาแฟเนี่ยเป็นมากกว่าเครื่องดื่มอีกค่ะ แต่มันคือการเฉลิมฉลองแล้วก็บูรณาการทางสังคม และวัฒนธรรมร่วมเข้าด้วยกันนะคะ พิธีการดื่มกาแฟของชาวเอธิโอเปียค่อนข้างมีเอกลักษณ์และแตกต่างจากประเทศอื่นๆมาก ที่มักเน้นความรวดเร็วสามารถดื่มได้ทันที แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีความพิถีพิถันในการเสิร์ฟแล้วก็ใช้เวลานานในการเสิร์ฟแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยค่ะ ซึ่งพิธีกรรมนี้นะคะ คนชาวเอธิโอเปียต่างพูดกันว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ สร้างความแน่นแฟ้นในครอบครัวแล้วก็ชุมชนค่ะ
ลักษณะของแก้วกาแฟที่ใช้ในการทำพิธีอันนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแก้วที่แบบไม่มีหูจับเนาะ เวลาถือก็ถือเป็นถ้วยชาเลยค่ะ
ถัดมาทางใต้ของเอธิโอเปียนะคะ ก็ยังมีประเทศผู้ผลิตกาแฟรายใหญ่อยู่อีก นั่นก็คือเคนยาค่ะ กาแฟของเคนยาเป็นกาแฟที่นิยมในหมู่คอกาแฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ชอบดื่มกาแฟพิเศษค่ะ โดยกาแฟของเคนยาจะมีความเข้มข้น มีกลิ่นที่หอม มีกลิ่นของแบล็คเบอร์รี่ citrus และ blackcurrant ค่ะ จะให้รสที่นุ่มลึกกับ เมล็ดกาแฟเหล่านี้ค่ะ จะมีความนุ่มลึกกว่ากาแฟประเภทอื่นๆ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญก็ได้ทำการเปรียบเทียบกาแฟของเคนยาว่าเหมือนกับไวน์แดงคุณภาพดีค่ะ แล้วก็ประกอบกับการที่เป็นกาแฟที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แล้วก็โปรไฟล์ของรสชาติกาแฟเคนยานี้เองก็จะทำให้ประเทศเคนยากลายเป็นแบบภูมิภาค การปลูกกาแฟที่สามารถผลิตกาแฟที่หลายคนชื่นชอบได้ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในประเทศเคนยามีเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟมากกว่า 700,000 รายทั่วประเทศ และส่วนใหญ่ในนั้นแทบจะไม่ได้ใช้เครื่องจักร แต่ว่าจะใช้มือแล้วก็องค์ความรู้ในการผลิตกาแฟของตัวเองค่ะ ตั้งแต่การคัดเลือกเมล็ดกาแฟ การนำไปตาก การนำไป process ไปจนถึงการขนส่งค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟส่วนใหญ่ในประเทศเคนยาก็จะมาจากครอบครัวของเกษตรกร โดยคนเหล่านี้มักจะเรียกตัวเองว่า Children of Coffee ค่ะ หรือว่าลูกหลานของกาแฟนั่นเอง เกษตรกรชาวเคนยาส่วนใหญ่จึงมีการทำงานร่วมกัน แบ่งปันความรู้ร่วมกัน ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นประโยชน์กับการผลิตกาแฟเป็นอย่างมากค่ะ ในลำดับต่อมาก็คือประเทศยูกันดาค่ะ ในยูกันดาก็มีกาแฟเป็นพืชส่งออกที่ทำรายได้สูงสุดในประเทศอีกด้วยค่ะ ยูกันดานับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีสภาพภูมิประเทศแล้วก็ภูมิอากาศที่ดีต่อการเจริญเติบโตของต้นกาแฟ โดยการปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าในยูกันดามีมาอย่างยาวนานกว่า 100 ปีค่ะ ซึ่งเอกลักษณ์ของเมล็ดกาแฟยูกันดาจะมี character ที่เข้มข้น ให้รสที่หนักแน่นแต่แฝงด้วยกลิ่นหอมๆของผลไม้ที่ชัดเจนค่ะ
ค่ะ อันนี้รูปเมล็ดกาแฟนะคะ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยลักษณะมันคล้ายเบอร์รี่นะคะน้องฉัตรเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็จะใช้มือเก็บแบบนี้เลยเนาะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยนะคะก็คือประเทศแทนซาเนียนั่นเองค่ะแทนซาเนียเนี่ยจะมีกาแฟที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่าง Tanzanian Peaberry ค่ะหนึ่งในกาแฟที่เป็นเมล็ดโทนที่มีคุณภาพสูงจากแหล่งเพาะปลูกจากดินภูเขาไฟแห่งคิริมันจาโรเมล็ดกาแฟพีเบอรี่เนี่ยนับว่าเป็นเมล็ดกาแฟที่หายากเนื่องจากเมล็ดพีเบอรี่เกิดขึ้นจาก ความผิดปกติในขณะที่ติดดอกแล้วก็ผสมเกสรค่ะ ทำให้เมล็ด พีเบอรี่จะโตแค่ซีกเดียว อีกซีกหนึ่งก็จะฝ่อกลายมาเป็นเมล็ดโทนหรือว่าลูกโทนนั่นเองค่ะ โดยขณะที่ผลกาแฟปกติจะแบ่งเป็น2ซีกครึ่งวงกลมรีประกบกัน โดยใน1ไร่เนี่ยจะมีกาแฟเมล็ดโทนเพียง 3-5% เท่านั้นเอง เมื่อนำเมล็ดกาแฟโทนไปคั่วนะคะ ก็ จะมีลักษณะกลมทำให้ได้รับความร้อนสม่ำเสมอ ส่งผลให้เมล็ดกาแฟพีเบอรี่มีรสชาติแล้วก็กลิ่นที่ดีกว่าเมล็ดกาแฟปกติ แม้จะมาจากต้นเดียวกันก็ตามค่ะ ซึ่ง Tanzanian Peaberry เนี่ย ในวงการกาแฟโลกยกให้เป็นอันดับต้นๆที่ตีคู่มากับพีเบอรี่ของกาแฟโคนาฮาวายเลยทีเดียวค่ะ พูดกันตรงๆก็คือ Tanzanian Peaberry เนี่ยจัดเป็นกาแฟชั้นนำของแทนซาเนียเลย ซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตกาแฟคุณภาพสูง ของอีกประเทศหนึ่งของทวีปแอฟริกานั่นเองค่ะ โดย character ของกาแฟจากดินภูเขาไฟของแทนซาเนียเนี่ยนะคะ ก็จะได้โชว์ลักษณะของสายพันธุ์กาแฟในตระกูลแอฟริกากลางตะวันออกได้อย่างชัดเจน ก็คือรสชาติจะมีความสดชื่น มีชีวิตชีวาของกาแฟ อันเป็นเอกลักษณ์ของดินแดนแห่งภูเขา ความกลมกล่อมที่ผสมผสานกันเป็นหนึ่งเดียวระหว่างกลิ่นกลุ่น แล้วก็มีความเข้มข้น แล้วก็มีรสที่อมเปรี้ยวที่ น่าจะถูกใจคอกาแฟหลายๆคนค่ะ ดังนั้นถ้าหากมีโอกาสก็ควรที่จะ ลองจิบกาแฟที่มาจากเมล็ดพีเบอรี่จากแทนซาเนียอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
เราพูดถึงเอธิโอเปีย แทนซาเนีย ยูกันดาเนาะ เราลองมาพูดถึงฝั่งซีกตะวันตกของแอฟริกากันบ้างนะคะ อีกประเทศหนึ่งที่เราจะนำมานำเสนอก็คือกาแฟเซเนกัลค่ะ ซึ่งกาแฟเซเนกัลเนี่ยเราอาจจะเรียกอีกอย่างว่าคาเฟ่จูบานะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศส เป็นชื่อของกาแฟเนาะซึ่งกาแฟนี้นะคะก็คือจะมีลักษณะเฉพาะโดยที่เขาเนี่ยจะผสมเครื่องเทศที่ชื่อว่าจา DJAR นะคะซึ่งทำจากพริกไทยเซลิมค่ะ หรือภาษาท้องถิ่นก็จะเรียกว่าจาอินโวโลฟนะคะซึ่งเมนูนี้เนี่ยใส่เครื่องเทศประมาณ1ใน4ส่วนของกาแฟเลยก็จะมีรสชาติของความเป็นเครื่องเทศเนาะแล้วก็กลิ่นที่มีเอกลักษณ์ค่ะเมื่อลองชิมแล้วเนี่ยมันก็จะมีรสชาติขมของกาแฟแล้วก็รสเผ็ดของเครื่องเทศนะคะ ซึ่งทูบาคาเฟ่เนี่ยค่ะก็เป็นเครื่องดื่มแบบดั้งเดิมที่นิยมบริโภคกันในประเทศเซเนกัลเป็นหลักนะคะโดยถูกคิดค้นและเริ่มดื่มกันสมัยคริสตศักราชที่ 1902 ค่ะและนอกจากนี้เนี่ยทูบาคาเฟ่นะคะยังได้รับความนิยมในการนำมาใส่อาหารพื้นถิ่นด้วยก็คือปรุงเป็นอาหารหรือเป็นยาแผนโบราณร่วมกันนะคะ โดยสามารถซื้อได้จากร้านอาหารทั่วๆไปในประเทศเซเนกัลค่ะหรือตามสตรีทฟู้ดก็มีนะคะซึ่งการเตรียมเครื่องดื่มทูบาคาเฟ่นะคะ จะนำวัตถุดิบหลักทั้งหมดเนี่ยนำไปคั่วบนเตา หลายร้านอาจจะคั่วเครื่องดื่มทิ้งไว้เป็นหลายวันเลยให้มัน ทิ้งไว้เนาะแล้วก็เป็นเหมือนการหมักไปในตัวค่ะมันก็จะมีกลิ่นที่เข้มข้นขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็เสิร์ฟให้ลูกค้าหลังจากที่หมักนะคะซึ่งมีความนิยมไม่แพ้กันกับ การเสิร์ฟแบบสดๆนะคะ ปัจจุบันเนี่ย เครื่องดื่มทูบาคาเฟ่นะคะก็จำหน่ายในรูปแบบของกาแฟแคปซูลเหมือนกันแล้วก็อาจจะมาใส่เป็นถุงชาแบบถุง คล้ายๆถุงดริปอย่างนี้ก็มีค่ะ การดื่มกาแฟนี้นะคะก็จะแสดงถึงความสำคัญของกาแฟในวัฒนธรรมเซเนกัลและเป็นการ แสดงให้เห็นว่าวิวัฒนาการของกาแฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามเวลาและก็เปลี่ยนไปตาม วัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยค่ะ เครื่องดื่มนี้นะคะนอกจากจะดื่มในสตรีทฟู้ดร้านอาหารทั่วไปแล้วเนี่ยก็ยังใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะ มีโอกาสต่างๆมากมายที่นำ เครื่องดื่มทูบาคาเฟ่นะคะไปใช้อาจจะใช้เพื่อสังสรรค์เข้าพิธีในโบสถ์หรือว่า ในมัสยิดนะคะแล้วก็เอามาต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยค่ะ ความเชื่อของการดื่มกาแฟในกลุ่มชาวเซเนกัลนะคะก็คือ การดื่มกาแฟเนี่ยเป็นการส่งมอบความรู้สึกดีๆเพิ่มพลังงานและช่วยเพิ่มสมาธิให้กับผู้ดื่มนะคะเป็นความหวังดีที่ส่งมอบให้กันประมาณนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะชาวเซเนกัลเนี่ยก็ยังดื่มกาแฟ เพื่อกระชับมิตรในลักษณะเดียวกับเจเบนาบูนาของเอธิโอเปียนะคะแต่ชื่อจะเรียกต่างกันออกไปค่ะเราจะไม่เรียกว่าเจเบนาบูนาแล้วเพราะมันเป็นภาษาเอธิโอเปียเนาะอันนี้จะมีการเปลี่ยนเป็นคำว่าอัตยาค่ะ ATAYA นะคะซึ่งการดำเนินพิธีกรรมเนี้ย เมื่อกี้เราบอกไปว่าเจเบน่าบูน่าเนี่ย1-2 ชั่วโมงใช่ไหมคะอัตยาเนี่ยเราใช้เวลาถึง 3 ชั่วโมงค่ะ ก็คือเพิ่มมาอีกชั่วโมงหนึ่งด้วย ซึ่งถ้าเราดูแล้วเนี่ยจริงๆไอ้ชั่วโมงหนึ่งที่เพิ่มมา มันไม่ใช่การเพิ่มรอบ แต่ว่ามันเป็นการเพิ่ม เวลาในการพูดคุย เวลาในการกระชับความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ การแบ่งอัตยาเป็น 3 รอบเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกเหมือนกันค่ะ ซึ่งรอบแรกนะคะเราจะเรียกว่า bitter bitter ที่แปลว่าขมค่ะ รสชาติขมของกาแฟเนาะ เป็นตัวแทนของความยากลำบากในชีวิต ให้เราชิมความยากลำบากก่อนนะคะ และรอบที่2เนี่ยก็จะเรียกว่า sweet หลังจากที่เราเดินทางผ่านความยากลำบากมาแล้ว เราก็จะเจอรสชาติที่หอมหวานนะคะ sweet หมายถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ และรอบสุดท้ายเราจะเรียกว่า whisper ค่ะ whisper ที่แปลว่าเสียงกระซิบนะคะ คือการที่รอบนี้ค่ะจะใช้เวลานานเนาะ เพราะว่ามันคือรอบที่ ผู้ที่ดื่มกาแฟหรือผู้ที่เข้าร่วมวัฒนธรรมร่วมกันนะคะจะแบ่งปันความลับแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กันและกันฟังค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ เรามีวัฒนธรรมการดื่มกาแฟเป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันกับ ประเทศต่างๆในแอฟริกานะคะ ซึ่งสังคมไทยเนี่ยเราประมาณ 50-100 ปีก่อนนะคะ พุทธศักราชเนาะ จะมีร้านโกปี้ค่ะ โกปี้ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นจุดรวมคนนะคะในตอนเช้า ที่ให้ชุมชนคนในชุมชนเนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันมาอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนที่มีโกปี้และได้รับความนิยมเนี่ยค่ะก็เป็นเพราะว่ายังไม่มีโทรทัศน์ แล้วก็หนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ใช้สื่อสารข้อมูลข่าวสารเป็นหลักนะคะ ชาวบ้านหรือคนในชุมชนเนี่ยก็จึงนิยมเข้าไปนั่งสังสรรค์ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แล้วก็ดื่มกาแฟไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งกาแฟที่นิยมในช่วงนั้นในช่วงที่เป็น วัฒนธรรมการดื่มโกปี้นะคะก็จะเป็นเอสเปรสโซ่โดยการที่ คนที่ชงกาแฟเนี่ยก็จะนำเมล็ดกาแฟไปคั่วบนกระทะเตาถ่าน หรือว่าบางทีเราก็รู้จักในชื่อว่าโอเลี้ยงนะคะยังนิยมดื่มในปัจจุบันด้วย หลังจากที่เล่าเรื่องโกปี้ไปเนาะเราก็จะเห็นว่าคนไทยเนี่ยก็มีความผูกพันกับกาแฟมายาวนานเหมือนกันค่ะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในจุดร่วมทางวัฒนธรรมนะคะ ที่ไม่ว่าจะอยู่บนประเทศไหนของโลกหรือว่าทวีปไหน ก็ยังมีการดื่มกาแฟเป็นวัฒนธรรมร่วมกันค่ะ ฝากตอน วัฒนธรรมการดื่มกาแฟในภูมิภาคแอฟริกานะคะ ให้ท่านผู้ฟัง และถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนสนใจเรื่องเกี่ยวกับกาแฟนะคะ ก็ลองติดตามหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ แล้วก็ฝากกาแฟในทวีปแอฟริกาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ